การฝึกซ้อมแผนป้องกัน อุบัติเหตุจราจร และบรรเทาสาธารณภัย ขอขอบคุณท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล นาพันสามเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในเปิดโครงการ ในครั้งนี้ ผมขอฝ่ายพลเรือน มีความรู้มีทักษะในการช่วย เหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบอุบัติเหตุป้องกัน และบรรเทาเข้าร่วม กิจกรรมฝึกซ้อมแผนจำนวน สิบหก ราย และนักเรียนโรงเรียนวัดนาพรม เข้าร่วม
ธีระ ก็จะมาบรรยายนะครับในเรื่องของของของเรื่องการจราจรนะครับเรื่องกฎหมายนะครับ ก็เห็นเตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไปประชุมมานะครับ นะครับ นะครับเอ่อโรงแรมอะไรนะไดมอนด์ใช่ไหม นะครับเห็นแวบๆนะครับแต่ยังไม่ได้ทักทายกันนะครับก็ขอทักทายกันแล้วก็ มานะครับ
บกนสี่ พื้นที่อยู่ประมาณหน้ารามคำแหง คำเขียว ถนนลาดพร้าวถนนเพชรบุรีถนนพระรามเก้า ซึ่งตรงที่
ของป้าย ครับ ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ ตรงไปไม่ได้ห้ามตรงนะครับ นี่ครับ นี่ให้เลี้ยวขวา ครับป้ายสุดท้าย ครับ ใบขับขี่มาใช้ได้ ท่านจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องกฎจราจรพอสมควรแล้วมีทักษะการปฏิบัติการขับรถพอสมควรท่านที่จะเอาใบขับขี่มาใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นหากท่านใดที่ผู้หญิงท่านยังไม่ทำก็ ขออนุญาตนะครับมีเวลาก็ไปศึกษาเรื่องกฎหมายแล้วก็ไปทำใบขับขี่มาไว้เนื่องจากใบขับขี่มีผลกับเราในการใช้รถ